ออกแบบบ้านมาแล้วเหรอเนี่ย
ใช่เนี่ย
โอเคก็หันทางนี้ได้เลย
ได้ใช่ไหม
ได้เลย ก็อยู่แถวแถวกล้วยเนี่ยแถวนี้กล้วยอยู่กลางๆก็ได้
แล้วก็มีบันไดแม่งบันไดเนี่ย
บันไดอยู่นี่ใช่ไหม
คือว่าบันไดมันมีบันไดวนอยู่แม่งอยู่ที่อันไหนตรงไหน
นี่ใช่ไหมบันไดวน
ใช่ไหม
เป็นสองชั้นเหรอฮะ
ชั้นเดียว
อ๋อชั้นเดียวมีระเบียง
เออมีระเบียงใช่บันไดขึ้นตรงเนี้ย
ได้ ก็กล้วยอยู่แถวๆนี้แหละ
อ๋อบันไดนี่มันจะอยู่เลยกล้วยขึ้นมา
อยู่เลยกล้วยมานิดนึง
อ๋อ บันไดอยู่ช่วงนี้
บันไดก็ในช่วงนี้แหละ
อ๋อ โอเค
ขอเทวดาเจ้าที่
ขอเทวดาเจ้าที่
ช่วยเปิดทาง
ช่วยเปิดทาง
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
และลูกหลาน
และลูกหลาน
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
แล้วก็พยุงต่อ ยุงให้อยู่เนี่ย ก็วันนี้ลงเสาเอกนะครับที่ฉะเชิงเทราเนาะก็เป็นบ้านลูกศิษย์นะฮะก็เรียบร้อยพิธีสำเร็จเสร็จสมบูรณ์นะครับก็ตอนนี้เสร็จพิธีปั๊บฟ้ามืดละ ฟ้ามืดละ เดี๋ยวฝนจะลงละ